สวัสดีครับ ก็จะขอแนะนำการเข้าไปสอนใน Microsoft Teams ของวิชาเภสัชบำบัด 1 นะครับ อาจารย์สามารถเข้าไปได้ที่ตรงโปรแกรมของ Microsoft Teams นะครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะเห็นว่ามีชื่อทีมที่ชื่อว่า PT1 2563 อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในทีมก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้ในการสอนภาคบรรยายก็คือเราจะสอนที่ห้อง General นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำว่าวิธีทำ Calendar ในการสอนจะทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนห้องประชุมกลุ่มจะมีทั้งหมด 10 กลุ่ม ก็คือจะตั้งเป็น private group นะครับ ซึ่งอาจารย์ผู้เข้าปฏิบัติการก็สามารถเข้าไปได้ในทุกกลุ่มนะครับ เนื่องจากจะตั้งอาจารย์เป็น owner นะครับ ส่วนนักศึกษานั้นจะเห็นเฉพาะกลุ่มของตัวเองนะครับ เนื่องจากตั้งเป็น private group เราก็จะใช้เลียนแบบห้องปฏิบัติการเลยนะครับ ซึ่ง lab ก็จะมีอยู่ 10 กลุ่มย่อยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็น lab ADR นะครับ ก็จะอาจารย์ 1 lab ต่อ 1 กลุ่ม อาจารย์ 1 คนต่อ 1 กลุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น lab ที่เป็น lab อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์ 2 ท่านต่อ 1 กลุ่ม อาจารย์ 1 ท่านต่อ 2 กลุ่มนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็สลับได้เลยครับว่าจะเริ่มที่กลุ่มเลขคี่ก่อน หรือกลุ่มเลขคู่ก่อนนะครับ แล้วก็แบ่งกิจกรรมในช่วงที่ไม่มีอาจารย์ก็ให้เป็นนักศึกษาดูใบสั่งยาหรือกิจกรรมอื่นๆ ขึ้นกับหัวหน้าปฏิบัติการได้เลยนะครับ ส่วนลำดับยังเหมือนเดิมนะครับ ก่อนเข้าแลบก็จะมีการควิซนะครับ ซึ่งอาจารย์สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าควิซจะเริ่มตอนก่อนปฏิบัติการนะครับ ก็จะให้ดูเลยนะครับว่าวันอาทิตย์นะครับ ก่อนเริ่มปฏิบัติการในวันจันทร์ก็จะมีการทำควิซผ่าน LMS นะครับ ส่วนในห้อง lab นะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งในการ discussion หรือว่าในการให้นักศึกษาทำ SOAP นะครับในแต่ละหัวข้อ จากนั้นนะครับก็จะมีการ wrap up ใน 30 นาทีสุดท้าย แล้วก็มี co-calling นะครับ ซึ่งก็จะให้มีรายชื่อให้อาจารย์นะครับ ว่าในแต่ละ lab เราจะมี co-calling อะไรบ้างนะครับสำหรับอาจารย์ที่เข้าคุมปฏิบัติการนะครับ ก็ให้อาจารย์ประเมินการเข้าร่วมปฏิบัติการนะครับ โดยดูว่าจะใช้แบบประเมินคล้ายๆเดิมเลยนะครับ ซึ่งผู้ประสานงานรายวิชาก็จะทำเป็น Excel ไว้ให้ใน Google Drive นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เข้ามาประเมินได้เลยนะครับว่า lab แต่ละ lab ใครได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ทีนี้ก็จะมีแลบหลังๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของการไปเก็บเคสที่ร้านยานะครับ ซึ่งนักศึกษารุ่นนี้ได้ไปเก็บเคสแล้วนะครับ ในรายวิชา dispensing นะครับ ก็เป็น community pharmacy visit นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแบ่งตามกลุ่มอาจารย์พี่เลี้ยงทางคลินิกนะครับ ก็จะเป็นการทำ SOAP note เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในเทอมนี้นะครับก็จะเน้นนักศึกษาให้ทำ SOAP ที่เป็นร้านยาให้ได้นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาสามารถที่จะ ซักประวัติ แล้วก็จ่ายยาให้คำแนะนำได้นะครับ เนื่องจากเป็นการเรียนเกี่ยวกับหัวข้อร้านยาใน ต่อจาก dispensing นะครับซึ่งก็จะ ใกล้จะสิ้นสุดที่บำบัด1นะครับบำบัด2ก็จะเหลือพวกโรคติดเชื้อนะครับ ที่เกี่ยวกับร้านยาที่นักศึกษาจะได้เรียนนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวที่เป็น integrate case หรือว่า long case นะครับที่เป็น dispensing นะครับ ก็ที่ให้สอบจ่ายยา 2 เคสนะครับ ก็จะต้องรอดูสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดว่ากันยาสามารถทำ standardized patient แล้วก็จะเชิญอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็ทำที่ร้านยาเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะมีการ limit การเข้าสอบหรือว่ามีการแบ่งรอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ให้นักศึกษาเข้ารอบละครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณ40 คนนะครับ เนื่องจากข้อจำกัดของห้องปฏิบัติการนะครับ เราก็จะมี Presentation ที่ร้านยาที่เก็บเคสร้านยามานะครับ ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 12 นะครับ ช่วงก่อนสอบ Final นะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยน setting จากการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ ก็จะกลายมาเป็นห้องเรียนที่อยู่ใน Microsoft Teams นะครับ ส่วน UBUMS ก็ ตอนนี้นะครับได้ <coughs> ทำหัวข้อให้อาจารย์ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับว่าหัวข้อของอาจารย์ มีชื่อขึ้นหรือยัง แล้วอาจารย์จะ ทำได้ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือถ้าอาจารย์จะอัพวิดีโอนะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะเข้าไปอัพวิดีโอที่อัดไว้แล้วนะครับ ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ จะสอนสดนะครับ ก็ให้อาจารย์เข้าไปแจ้งนะครับว่าอาจารย์จะสอนสดผ่านทาง Microsoft Teams นะครับ ก็นักศึกษาก็จะ ทราบทันทีนะครับว่าในช่วงเวลาที่มีการจัดการเรียนการสอนตามตารางเรียนนี้นะครับ นัก <coughs> ศึกษาก็จะเข้ามารออาจารย์สอนใน Microsoft Teams นะครับ ในตั้งแต่ปีการศึกษานี้เป็นต้นไปนะครับ จะมีการแบ่ง รายวิชาตามกลุ่มวิชานะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็จะสามารถเข้าไปสอนได้โดยสะดวกนะครับ ก็ไปที่ตรง แดชบอร์ดก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า มีรายวิชาต่างๆขึ้นอยู่นะครับ อาจารย์ก็ เข้าไปกดนะครับ ปีนี้ในหลักสูตร 59 นะครับ เราก็จะเป็น 403 บำบัด 1 นะครับ ส่วน 423 ที่เป็นหลักสูตร 55 ก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะอยู่เรียงหัวข้อให้นะครับ ในการนี้ผู้ประสานงานรายวิชาก็ได้ใส่หัวข้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้อาจารย์ แบ่งหัวข้อเป็นเลคเชอร์ก่อนนะครับเลคเชอร์ก็จะเรียงกันก่อนตั้งแต่หัวข้อ 1 ถึงหัวข้อ 13 นะครับ ตามด้วยปฏิบัติการก็จะเรียงตั้งแต่ปฏิบัติการที่ 1 ถึง 15 นะครับ จากนั้นก็จะ สุดท้ายก็จะเป็น part ที่เฉพาะหลักสูตร 55 นะครับ ที่มีเหลืออยู่ที่จะต้องมาสอนเพื่อให้ครบทั้งหมด 5 หน่วยกิตของหลักสูตร 55 ซึ่งหลักสูตร 59 ก็จะมีการลดจำนวนลงเหลือแค่ 4 หน่วยกิตนะครับ ดังนั้นอาจารย์สามารถเข้ามาที่ UPU LMS ในรายวิชาเภสัชบำบัด 1 ได้เลยนะครับ ก็ <coughs> ไปคลิกตรงนี้นะครับ เริ่มการแก้ไข อาจารย์ก็สามารถอัปโหลดเหมือนเดิมใน LMS ปกติได้ทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้อาจารย์จะสอนใน Microsoft Teams อาจารย์ทำยังไงนะครับ อาจารย์ก็มาที่ Calendar นะครับ แล้วอาจารย์ก็ไปที่ New Meeting นะครับ ใส่ชื่อหัวข้อนะครับ เช่นผมจะสอน Introduction to Pharmacotherapy and Pharmaceutical Care นะครับ ก็ <coughs> ระบุวันครับ ระบุวันก็จะสอนในวันจันทร์ที่ 22 นะครับ เวลา 9 โมงนะครับ ถึง 10 โมงนะครับ เพราะว่าสอนหัวข้อเดียวนะครับ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ มา add channel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเราจะเข้าไปสอนในห้องในทีมไหนนะครับ เราก็จะไปที่ PT1 นะครับ แล้วก็ไปที่ general นะครับ จากนั้นอาจารย์ก็กดคำว่า send นะครับ มันก็จะเข้าไปที่ ทีมของ PT1 ได้เลยนะครับ นี่ครับ เข้ามาที่ general นะครับ อันนี้ก็จะมีข้อดีนะครับ อาจารย์สามารถดาวน์โหลด Excel เพื่อดูว่ามีใครมาเรียนบ้างในหัวข้อของอาจารย์ได้นะครับ เนื่องจากตอนอาจารย์ สอนแบบไลฟ์สดก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่บนด้านมุมขวาบนนะครับ ก็จะเห็นว่า มีนักศึกษาคนไหนเข้ามาตอนไหนนะครับ แต่ตอนที่อาจารย์จะดาวน์โหลดว่ามีใครบ้างอาจารย์ต้องแจ้งนักศึกษาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่ล็อกsign out ไปแล้ว หรือว่าไม่ได้อยู่ในการประชุมแล้ว ก็จะไม่ถูก เก็บ record นะครับ ดังนั้นก็ จะเป็นข้อที่ควรระมัดระวังนะครับ ก็ ในการติดต่อสื่อสารเราก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีห้องสื่อสารใน Facebook นะครับ ซึ่งเป็นห้องสื่อสารสำหรับนักศึกษา ปี 4 นะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะเข้าไป ในตรง Facebook Messenger ได้เลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ในส่วนอื่นๆนะครับ อาจารย์สามารถที่จะประกาศในกระดานข่าว หรือว่าห้องสื่อสารการเรียนการสอนก็ได้นะครับ แล้วก็ อาจารย์ท่านไหน ส่วน Microsoft Teams เราจะใช้เป็นเหมือนห้องเรียนเฉยๆนะครับ เพื่อที่จะลดความสับสนนะครับ ในกรณีถ้าสมมติอนาคตเรา ได้กลับไปสอนที่ห้องเรียนปกติแล้วนะครับ เราก็จะใช้ UBU LMS เนี่ยนะครับเป็นหลักก็จะใช้ในการทำ quiz ในการประกาศคะแนน แล้วก็ในการทำ gradebook ต่างๆ ซึ่งผู้ประสานงานรายวิชาก็จะเป็นคนดูแลเรื่องคะแนนให้นะครับ ส่วนการกรอกคะแนนนะครับ อาจารย์ก็เข้าไปกรอกที่ Drive ใน Subgroup Clinic เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าอาจารย์เข้าปฏิบัติการเสร็จก็อยากจะขอให้กรอกภายใน 1 สัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะให้นักศึกษาทราบว่าตัวเองอยู่ใน การประเมินอยู่ในระดับไหนนะครับ จะได้ปรับปรุงนะครับ เนื่องจากเภสัชบำบัด1ก็จะค่อนข้างที่จะเนื้อหา ยากขึ้นกว่า dispensing ที่ผ่านมานะครับ ก็ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์มีคำถามหรือข้อสงสัย อาจารย์สามารถที่จะแจ้งมาที่ผู้ประสานงานรายวิชาคืออาจารย์ Tuanthon และก็อาจารย์อุไรวันโดยตรงได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ